เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ฝั่งนี้มา
อ่า
อาเกลจัดการเกล
อุ้ยแบนลงแล้ว
ไปตัดขา
มาแต่มาเด็กเขาเก่ง เด็กเขาเก่งเราตายไหม
โอ้เลยเอ้ย
คนนี้ชื่ออะไรนะ
บอมบอมให้ป้าเขาก่อนลูก
มิเกลเฮ้ยพี่เงินมิเกล
เบาๆหน่อยนะลูก
เต็มที่เลยเกี่ยวกับอะไรนะ
อุ้มอุ้มอุ้มไปเลย
อุ้มไปเลย
ให้ให้ให้น้องเต็มที่ไปเลยฝีมือไม่เท่าไหร่
เออเออเห็นแล้วเขาตบน่ะน่ากลัวน่ะ
วัน วัน
แล้วไม่เท่าไหร่
แล้วพี่พี่ก็ลงเองเลยป่ะ แต่แต่คนเดียวน้องก็บังน้องสองคนมิดแล้ว
นั่นไงแต่เอ้ย
สแตม
ศูนย์ศูนย์จะได้อาศูนย์ศูนย์เอาเลย
มีสแตมในแอป
นะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอที่ทำท่านะมันต้องอย่างนี้นะโหแต่ดูไว้ดูไว้ ดูไว้
พี่พี่พี่มีไม้คนมา
นี่แน่
โอ้
ไป
โดน
ระวัง
โอ้โห จิกเลยจิกเลย จิกเลยจิกเลยโอ้โห
นี่นักกีฬาที่แท้จริง
โดนเลี้ยวมา
เอาอีกแล้วลูกแบบนี้อีกแล้ว
โดนโดนโดน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยชนกล้อง
โอ้โหโด่งมากโด่งมาก
รู้ได้ยังว่าทำไมพี่นุชเขาถึงไม่ลง พี่นุชเขากลัวชนะ
โอ้โห อย่าไปกลัวเด็ก โอ้โห ลูกเวลาป้าอยู่ข้างหน้าหนูตีข้างหน้านะอย่าตีไปข้างหลังนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียนมาแบบนี้
โอ้โหเล่นเธอคนเดียวรู้เฮ้ย
ทำไมไม่ตีไปทางนู้น
เขาย้ายเรื่อยคนเดียวไง
ก็รู้ไง
อ๋อ
พี่พี่กลายเป็นบอก อีกเหรอ
หนึ่งเจ็ดเลยเหรอ
ถึงแต้มนี้ก็ตีออกนะ
เสียงดีเองล้วนๆเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังของดีๆนะพี่
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เล่นอย่างนี้เลยอ่ะ ฮะ
คุณตีให้แต่ละลูก
แปดสอง
ลงด้วย
จริงๆอุ้มมันนี่ไอ้เดี๋ยวต้องไปอุ้มไม่ทันหรอก
สามแปด
อุ้มไปบล็อกหลังแล้ว
มองหน้า
โอ้โห โอ้โห
เก้าสาม
แรงนะเนี่ย
ดีมากดีมาก นี่ดีมาก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สะใจสะใจ
ครับ
สี่ศูนย์ สี่ครับสี่
สี่สี่ยังไม่รู้เรื่องอีก
สี่สี่ สี่ไม่เข้าสี่คือว่าคู่
ห้าครับเสียไป
ไป
อ้าวอ้าวอ้าว แต่แต่สู้ๆแต่ ไอ้ นี่ไม่ข้ามไม่ข้าม
สี่คือเลขคู่อยู่ฝั่งขวา คี่อยู่ฝั่งซ้าย
เหรอ
เออ
โอเค อ้าวน้องอุ้มมาแล้ว นี่แต่สู้ได้เอาเก่งโก้ได้ ลง
เราต้องมีลูกเพิ่มนะไปสอนใจ
อืม
ให้ลูกมาเล่นแบบจัด
เออ
อ้าวอุ้มอืม อ่าจ้ะไม่เป็นไร
ได้แต่อยู่ตรงนู้นแต่เสิร์ฟ
ไม่ไม่ใช่แต่
แต่เสิร์ฟแต่เสิร์ฟ
ฝั่งฝั่ง
อ่ะแต่เสิร์ฟ อุ้มจัดมาเอ้ยดีมากเอ้ยสวย อ่ะ เอาเก่งสู้ได้อ่ะออกอ่ะ
แพ้นี่วิ่งรอบสวนเลยนะ
คนโตลุมเด็กกันเนี่ยอันนี้คนแก่ลุมเด็กเลย
อ้าว
ไปไกลเลย
เรียบร้อย
เอ้ยเอาอีกแล้วปวดใจจริงๆเลย
เก่งดักหลบหลังเลยเหรอเมื่อกี้
สองลูกปวดใจมาก อ่ะอ่ะอืมสวยอ่ะอนาคตของชาติอ่ะอ่ะอ่ะอืมเอ้ย ว่าอย่างนั้นแหละ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่เก่งว่ะ ป๊อกแป๊กนี่เก่งว่ะ
เอออ่ะอ่ะแต่สู้ได้เอ้ยนี่ไง
เจ็บเขาเจ็บเขาบาดเจ็บ
อ้าวอืมแต่เก่งอ่ะเอ้ยโอ้โห นิดเดียว
พอจะกลับแล้วใช่ไหม
น้องได้
น้องได้
<laughs> เออ อ่ะ พุ่มเสิร์ฟมา เอ้ยแต่เอ้
โอ้ยหลบเลยหยอด
ย
หยอดโด่งหลบเลย
ตกใจหมด
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ไม่ตกใจหมด
เออ เออ
เฮ้ยออกเขาต้องช่วยเหรอเนี่ยตายแล้วตายตายตายเฮ้ย
อืม อ้าว
นี่เหรอ
หนึ่งไม่ใช่
แต่
เอ้ย
ใครลงแทนป้าแตไหม
โอ้แต่จะไปแล้ว
กดกดกดดันกดดัน
เออ
โอ้ยเจียวขาเลยแตงเอา
ไม่ไม่ไม่ไหนไหนว่าพี่เลี้ยง
ห้าแล้ว
มาไปเลย ทำไมไปไว
นี่นี่ดูดูฝั่งฝั่งคนนู้นนะใช่ใช่ เอ้ย
แปด
แปดหนึ่งเจอต่อ ผมไม่ต้องขอโทษแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห
ออกลูกซ้อนเลย
นี่นี่นี่ระวังป้าตามไม่ทันแล้วมัน
เออระวังนะ เก้าไล่สองลูก
อุ้ย
ไม่เอาคืนที่อาจารย์แม่ทำไว้อะ
สองเก้า ว่ามาฝากอะไรกับเราเนี่ย
โดน
พอเลิกเล่น
ถ้าถ้าไหนไม่ดีอะอย่างผมเนี่ยอย่าไปทำตามเราทำแบบดีๆมีไหมมีไหมมีไหมดี
เอ้ยบี
สี่เก้า
อ่าจ้ะ
เกมพอยต์ครับ เกมพอยต์ยี่สิบเหรอ ดีแล้วค่ะ มันเหนียวแน่
โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เจอใครอ่ะ
ทำไมมันมืดวะ
เจอใครอ่ะ โอ้โห ไม่ไหว